เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะได้ ใครจะโดน
วัดจะง่ายๆ ใครใบได้ก่อน
เมื่อใครไปได้ก่อนก็ชนะไป ทำอะไรในป่า อ้าว
มึงเหรอฮะ บอกกูอยู่ในป่ากูก็นึกว่ามึง
อุ้ยกลับมาดิกลับมาดิ ถ้าคิดว่าฆ่ากูได้ก็เอา เอาดิ เอาดิ
แย่งนั่นไงว่าแล้ว
เอาดิ เออ เอาดิ เออ เออ ขอโทษไปละ <laughs> มันจะมีหน้ามาปากคงจากดักหน้ากูอีก
กูรู้ว่ากูตอนแรกกะจะปากูจากก่อนแล้วค่อยเอคิวเว้ยแต่รู้ว่าไม่ทัน อันนี้กี่ตัวจบ
อันนี้แล้วแต่เองเลยให้เองเลือกหน่อยเอง
ตอนแรก7แล้วอันสองห้า
ไม่อันสองตัวอ่ะ
อันนี้หกแล้วกัน
อันสองตัวอะไรก็ได้ อันสองจบได้จบเลย
ไม่งั้นอันนี้อันห้า
อันนี้ห้าตัวใช่ไหมได้ งั้นเรากูของครบเลยเจอกัน จุบุจุบุ ใช่ถึงกูจะเล่นดีน่าดาบเล็กไม่เป็นแต่กูเล่นดีน่าดาบใหญ่เป็นนะเอ
มีงี้ด้วยเหรอ
อยากรู้ปะล่ะ เออเอาดิเอาดิกูบอกแล้วกูเล่นดีน่าดาบใหญ่เป็น
แล้วยีหน้าดาบเล็กมันแพ้ทางดาบใหญ่ด้วยเพราะมันกันฐานะ
กูเล่นดีน่าดาบเล็กไม่เป็นกูบอกเลย แต่ดาบใหญ่กูก็ไม่เคยแพ้ใครแล้วกันนะเอาดิ <laughs> เอาสิเอ
จังหวะนี้ต้องคอมโบซะแล้วถ้าทำได้นะ
ลืมต้องออกอันนี้ อันแน่อะไร
มันชาร์จเต็มอ่ะ ไม่ทัน คีปตีมันลูกคีปคีปคีปต้องชนะ มึงจะเปลี่ยนร่างทำไมอะ
เอ้ากูไม่เปลี่ยนกูก็แตกดิ
มึงคิดว่าคนอย่างมึงจะโดนคีปตีตายเหรอ
อืม ไปแล้ว
รีบอะมึงอะ
โอกาสสายบ้านมีก็ต้องใช้
เอ๊ะมันนำอะ เฮ้ยเอาเรื่องกู รู้ step มันนะไอ้เหี้ยแต่ลืมไปว่ามึงเอา flicker มา
<laughs> บอกเลยเอตายนี่ไม่เหมือนโฟลเรติโน่โฟลเรติโน่กูพลาดกูหยิบผิด อืม
ต้องใช้ดาบเล็กสู้ดาบใหญ่อะนะ
มึงจะเอาดีเอจิเหรอเอ เฮ้ยไม่มึงก็ต้องเอาชีวร้อนเหมือนกูแหละ อุ้ย
มึงอาจจะเห็นกู peek ออกเกมก็ได้ไอ้เหี้ย
ออกเกมนี่คือออกจากเกมอะนะ เฮ้ยมันมีคิวกูลืม
เจ้ากันไป
<laughs> อันนี้ห้าตัวใช่ไหมเพื่อน
อืม
โอเค
นี่ไงสองกับสามครบห้าตัวละ
กูอะไรจะเล่นเลยสัตว์ ก็ว่าอยู่ทำไมเอมันเงียบๆวะ เฮ้ยชิบหายละ เออกูเปลี่ยนทันไงกูเลยรอด
เปลี่ยนร่างไม่ทันไอ้เหี้ย ถ้าเปลี่ยนไม่ทันอะตาย
เออ
ดาบเล็ก damage มันเละแม่ damage มันเบาแต่ว่ามันตีเละ เชื่ออีกตัวเดียวไม่นะ
ไปไหนอะ
วิธีการคีบไม่ให้เข้าบ้าน
โอ้โห
วิธีหนีคนให้ง่ายๆไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมแล้วนะ
แล้วกูก็ไปดันป้อมจนจบไปแล้วเพื่อน
โง่โดนเองงั้นกู
โอ้โหไม่ทันอีกอันเดียวโอ้โหเอ้ย เกือบแล้วเอเกือบแล้ว โหเอของนำนี่หว่า
ของมึงน้ำ
ของมึงอะดูดิมึงเต็มกล่องกูอีก กูว่าเออ๋อนึกว่าเออยู่ในป่า เฮ้ยเฮียชิบหายเดี๋ยวไปโดน
เฮ้ยกดผิด
เอ้าคิวมาอ้าวเอไม่มีคิวแล้ว
เฮ้ยกูอาจจะมีคิวรอบสองแล้วกลัวกูนับให้คิว
เรา ไม่มีเอมึงอย่ามาตอนแรกแล้วกูได้คิวไอ้สัตว์
นะครับ ไม่ฟิกเกอร์เหรอ
ฟิกเกอร์เฮียอะไรสัตว์นี่ ไม่ทันว่ะ
ยังไงก็ไม่ทันเพราะว่ากูตามหาหมาอยู่ เฮ้ยกูอาจจะเซอร์ไพรส์มึงด้วยดาบขี่ก็ได้
อืม
อ้าวทำไมเงียบอ่ะ
เคี้ยวขนมอยู่
โอ้โหนิดเดียว เลือดมึงเด้งมาจากไหนนะ
ฮะ
ไอสัตว์พอสู้กันเสร็จอยู่ดีเลือดเด้ง
กูไปเก็บเลือดมา
แต่จำได้ว่าตอนแรกไอ้เหี้ยเหลือทีเดียว
อืม อืม
มึงจะบอกนะว่ามึงจะเล่นอย่างนี้มึงจะเก็บกูคาบอเหรอ skill เร็วไปนะพาย
เออนั่นเด็ เป็นแค่ยีน่าเองก็แพ้กูอยู่แล้วอะก็อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูแพ้ทางไอ้พวกตัวต้านฐานะเพราะกูชอบเล่นดาบเหล็ก
อ๋อ โอเคเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมมันไม่รู้ผมอัดคลิปเดี๋ยวเจอกัน
มึงไม่เห็นอ่ะตอนกูเล่นกับพวกมึงอ่ะยีน่าเป็นดาบเหล็กอ่ะมัน ปัดคอมโบ
คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
คิวการ์ดกูก็